สวัสดีครับผมคลิปนี้ขอใช้เวลาสั้นๆกระชับนะครับคลิปนี้จะมาไขข้อสงสัยที่มีสมาชิกถามมาก็นานแล้วนะครับอาจจะหาคลิปของผมไม่เจอผมเคยทำคลิปไปแล้วนะก็มีสมาชิกบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะถ้าจะปลูกไผ่รอบขอบสระเนี่ยเราควรปลูกชิดด้านในหรือด้านนอกดีแล้วรากไผ่เนี่ยมันกระจายตัวไกลแค่ไหนกว้างแค่ไหน และมันดิ่งลงลึกแค่ไหนซึ่งไผ่มันก็มีหลายชนิดหลายประเภทนะครับ แต่อยู่ในวงเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไผ่เนี่ยมีระบบรากเป็นรากฝอยรากของไผ่สามารถดิ่งลงลึกได้มากกว่าสองเมตรนะครับเพราะว่าผมเคยขุดบ่อน้ำกลางสวนไผ่ขุดลึกลงไปประมาณสองเมตรยังเจอรากไผ่อยู่เลยหากมีข้อสงสัยว่ารากไผ่เนี่ยมันกระจายตัวได้กว้างแค่ไหนดูไผ่กอนี้นะครับ ไผ่กอนี้เป็นไผ่ที่ผมปลูกไว้กั้นตลิ่งข้างตลิ่งแถวนี้นะครับ ที่ห่างจากสวนไผ่ผมเนี่ยประมาณสามเมตร มันก็ยังมีรากกระจายตัวรอบเลยตัวนี้เป็นปราการกั้นน้ำอย่างดีครับถ้าไม่มีรากไผ่พวกนี้ที่ คอยเกาะยึดผิวดินเอาไว้เนี่ยรับรองตลิ่งฝั่งที่ผมอยู่นะไม่เหลือแน่นอนนะครับเพราะว่าปีนี้น้ำแรงมากผมวางแผนปลูกไผ่กั้นน้ำไว้เมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับเพราะว่ารู้สถานการณ์อยู่แล้วว่าถ้ามีที่ข้างตลิ่งยิ่งเป็นแอ่งน้ำเนี่ยก็คือเป็นทางโค้งเนี่ยมันจะเกิดการกัดเซาะมากที่สุดก็เลยเอาไผ่มากั้นไว้อย่างที่เห็นครับรากไผ่ ประสานตัวคล้ายๆกับตาข่ายใยแมงมุมเนี่ยมันก็เลยเกาะยึดตลิ่งฝั่งที่ผมอยู่ไว้ได้นะครับนี่คือประโยชน์ก็ประมาณ สามสี่ เมตรครับที่รากไผ่กระจายตัวไปได้นะ และอาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าในสวนไผ่ผมปลูกห่างกัน สี่ห้า เมตรขุดไปตรงไหนก็เจอรากไผ่นอกสวนไผ่ก็ยังเจอรากไผ่นะครับถ้าหากถามว่าถ้าจะปลูกไผ่รอบขอบสระเนี่ยเราควรปลูกชิดฝั่งไหนผมแนะนำเลยว่า ไม่ต้องไปปลูกชิดฝั่งด้านในก็ได้นะครับปลูกฝั่งด้านนอกของขอบสระห่างสักประมาณ สามสี่ เมตรพอดีรถยนต์จอดได้เราจะเดินรอบขอบสระก็ร่มรื่นนะครับ ถ้าปลูกไว้ชิดขอบสระด้านในเนี่ย แน่นอนว่าใบไผ่มันก็จะหล่นลงน้ำตามปกตินะครับ แต่ว่าออกหน่อดีแน่นอนถึงจะปลูกห่างสักสี่เมตร มันก็ออกหน่อดีเพราะว่ารากไผ่เนี่ยกระจายตัวได้ไกลมากแล้วก็ลึกนะครับสามารถยึดขอบสระของเราไว้ได้เป็นอย่างดีครับและที่สำคัญเราได้ใช้ประโยชน์จากลำไผ่ได้กินหน่อไม้ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ได้ทำแพไม้ไผ่ได้ประโยชน์หลายอย่างครับการปลูกไผ่ไว้รอบขอบสระก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ กำลังสรรหาไผ่ไปปลูกติดสวนไว้นะครับแต่อย่าลืมปลูกไผ่กั้นตลิ่งไว้เป็นดีที่สุดเพราะว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างและที่สำคัญมันทำให้บรรยากาศในสวนของเราร่มรื่นด้วยนะครับเลือกสายพันธุ์ไผ่ให้ดี คลิปเรื่องราวของไผ่ผมก็จัดทำเป็น playlist ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายร้อยวิดีโอเลยลองคลิกเข้าไปชมได้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม